ก่อนหน้านี้นะครับนักร้องลูกทุ่งยิ่งยงยอดบัวงามครับเข้าเยี่ยมครูเพลงผู้สร้างตำนานท่าชี้นิ้วให้ตัวเองอย่างครูนพนันท์ขวัญประภาถึงที่บ้านเลยครับหลังพักรักษาตัวจากการผ่าตัดเนื้องอกลำไส้ใหญ่เจ้าตัวก็ได้ข้อคิดข้อเตือนใจครับถึงการวางแผนการใช้ชีวิตอย่างมากพร้อมกับฝากถึงศิลปินรุ่นหลังให้รู้จักเก็บออมเผื่อยามเจ็บป่วยเนี่ยจะได้ไม่ลำบากครับ
การอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ ผมว่าถ้าเขามีมากกว่าคนที่ช่วยเหลือเขาเนี่ยผมว่าทุกคนก็น่าจะ หันกลับมาดูคนที่เคยให้โอกาสเราผมเองก็ไม่ใช่ว่ามีเยอะแต่เพียงแต่ว่าเออพอเราพอแบ่งปันกันได้ ในยามที่ครูแบบนี้ผมเชื่อว่าวงการเพลงลูกทุ่งมันจะเป็นแบบนี้สุดท้ายท้ายสุดมันจะเป็นแบบนี้เกือบทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราเนี่ย เราเอาบทเรียนทั้งหมดมาประเมินมารวบรวมสิ่งต่างๆเพราะเพื่อที่จะให้ชีวิตเราพออายุมากขึ้น เรามีสิ่งรองรับเรามีประกันหลักประกันอะไรบ้างอย่าให้เป็นเหมือนรุ่นพี่ ทั้งที่รุ่นพี่ก็เคยมีเงินเยอะแยะมากมายสุดท้ายท้ายสุดก็คือไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ยังบอกน้องๆที่เป็นนักศิลปินเนี่ย ว่ายามที่เรามีก็เก็บออมแล้วก็สร้างสร้างหลักปักฐานให้มันดีเอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันทำให้พร้อมไปเลยวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราป่วยเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังมีสิ่งที่รองรับ เราอยู่ได้อย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ